สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาคุยกันกับพยาบาลไทยในอเมริกาคนนี้คนเดิมนะคะ แอนเริ่มใช้คำว่าอะไรดี เพิ่งเริ่มกลับไปทำงานเป็นพยาบาลอีกครั้งหลังจากที่สอบ NCLEX ผ่านนะคะ งานอธิบายนิดนึง NCLEX ก็คือการสอบเพื่อรับใบประกอบวิชาชีพพยาบาลของอเมริกา ถ้าเกิดว่าเรียนจบพยาบาลมาจากที่อื่นหมายถึงนอกประเทศอเมริกา ก็คือจะมาสอบข้อสอบเดียวกันกับบรรดานักเรียนพยาบาลที่เรียนจบที่นี่นะคะ ถ้าอย่างเราทำ เรียนมาจากเมืองไทยเราก็ส่ง ใบ transcript ของเราพร้อมกับเอกสารต่างๆที่เขาต้องการเนี่ยก็มายื่นเรื่องแล้วก็ทำการสอบนะคะ เดือนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เข้าเดือนที่ 8 ค่ะ บอกก่อนนิดนึงเผื่อว่าใครยังไม่เคยได้คุยกัน แอนทำงานเป็นพยาบาลไตเทียมค่ะ อยู่ที่ฟลอริดานะคะ นี่คือสภาพที่เวลาไปทำงานจริงๆ จะดูดีขึ้นมานิดนึง ดูดีแล้วหรือ คือว่าถ้าเป็นวันที่ไปทำงานจริงๆ จะเยินกว่านี้ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้คือแบบเริ่มพัฒนาแล้วนะ คือตื่นมาทำงานเนี่ย ตีสี่ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ซิ่งปรูดไปทำงานนะคะ เริ่มทำงานตีห้า จำได้ว่าเมื่อประมาณแบบเดือน2เดือนแรก คือทำงานซะแบบ ตื่นไปทำงานนี่คือแบบตื่นมาตีสามยี่สิบ เพราะว่ากลัวแบบ ทำอะไรไม่เสร็จเตรียมของไม่ทัน เพราะว่า อยู่ที่นี่คือมันไม่ได้เหมือนเป็นพยาบาลอยู่เมืองไทยที่เขามีโรงอาหารเนาะ คือแอนไม่ได้ทำอยู่โรงพยาบาล แอนทำเป็นเหมือนกับแบบอยู่กับบริษัทล้างไตใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบคลินิกตั้งอยู่โดดๆ ตามแต่ location ไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาไปทำการทำวิเคราะห์การตลาดมาแล้วว่าโอเคย่านนี้เนี่ยนะมีคนไข้เยอะแล้วจะมีหมอส่งเคสมาให้ ที่ทำงานที่ไปทำงานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะเข้าเดือนที่ 8 ก็คือ ตอนเช้าเนี่ยประมาณตีสี่กว่าๆเนี่ยใช้เวลาขับรถประมาณ 20 ขอร้องคือแบบ ขับเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ เพราะว่าคือไม่อยากตื่นเช้าแบบนั้นอีกแล้ว ตีสี่นี่คือที่สุดแล้วนะคะ แต่ขากลับค่ะ ถามว่าเหมือนเมืองไทยไหม อาจจะยังไม่เหมือนเมืองไทย เพราะว่าแอนใช้เวลาขับรถกลับบ้านเนี่ยมาแค่ประมาณ ชั่วโมงเดียวนะคะ น้อยเมื่อเทียบกับเมืองไทย รถก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะกระดึบกระดึบกระดึบตลอดเวลา ที่ทำงานที่ไปก็คือจะเป็นลักษณะของ ก็แล้วแต่ location นะคะ แต่แบบที่แอนทำเนี่ยก็คือจะเป็นตึกแบบเป็นรูป U shape ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ รูป U นึกออกไหมคะ เป็นรูป U shape เนาะ เขาก็แบบว่าเช่าฟากหนึ่งของตึก ก็จะมีเป็นห้องที่เรียกว่าทำน้ำอยู่ด้านหลัง ทำน้ำคืออะไรสำหรับคนที่ทำไตเทียมก็จะรู้ว่ามันก็จะคือเป็นแบบทำ acid กับ bicarb ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีพวกบรรดาออฟฟิศ แล้วก็จะมีแบบห้องเบรก แล้วก็จะมี ห้องเก็บของ ห้องเก็บของก็จะเก็บบรรดา ของใช้ที่ทำงาน bloodline dialyzer gauze เสื้อกาวที่จะใส่ไปทำงาน bath สำหรับ special bath เพราะว่า คลินิกที่แอนทำงานอยู่เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น loop เขาจะต่อท่อน้ำมา ที่ทำงานเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 20 เตียง ใช้ 20 เก้าอี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเรียกมันว่าเป็นเก้าอี้ มี 20 เก้าอี้ จริงๆแล้ว 20 เก้าอี้กับอีก 1 ห้อง isolation เท่ากับว่าจริงๆ คือมี 21 เก้าอี้ ที่ทำงานทำงาน 2 shift นะคะ ก็จะมีตอนเช้ากับตอนบ่าย จริงๆ จะไม่ถึงกับเป็นบ่าย คนไข้จะขึ้นคนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณเที่ยง ถ้าเราสามารถ speed up ได้แบบตามที่ตารางมันควรที่จะเป็น ที่ทำงานเปิดตี 5ไม่ใช่สิ เปิดให้เราไปทำงานคือตี 5นะคะ แล้วก็จะมีคนที่ทำหน้าที่เป็นคนเปิดคลินิกจริงๆเนี่ย เดี๋ยวกลับไปนิดนึง พยาบาลไตเทียมที่นี่เนี่ย จะไม่ได้ทำงานเหมือนพยาบาลไตเทียมที่เมืองไทย เริ่มตั้งแต่ตอน train เลย แอนไม่เคยทำงานไตเทียมมาก่อน แล้วก็อยากทำมาก พยายามสมัครตั้งแต่ยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพ สมัครเพื่อจะไปเป็น technician เพื่อที่จะได้แบบขอแค่ว่าได้เริ่มทำงาน แล้วก็จะได้มีแบบเหมือนกับเรซูเม่ก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่านะจบมาแล้ว 20 ปีอะไรอย่างนี้ แล้วไม่ได้ทำงานพยาบาลมานานมาก โอเค งั้นอธิบายต่อ ที่ ไตเทียมที่อเมริกาเขาจะมีคนทำงานอยู่ 2 แบบ คนแรกจะเรียกว่าเป็น technician แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรดี แปลว่า ช่างไหม ช่างผู้ชำนาญการ มันฟังดูดีไปปะ คือ เขาจะรับคนที่มีวุฒิม.ปลายนะคะ มาทำงาน แล้วเขาจะ train ของเขาเอง เพราะว่าคนที่เป็น technician เนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือคล้ายๆกับพยาบาล แต่เขาจะมีความรู้แค่ในส่วนที่เรียกว่า เครื่องทำงานยังไง ทำกับคนไข้ยังไง แล้ว บันทึก อะไรกับคนไข้บ้าง นั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องทำ ดังนั้นเนี่ยเขาก็คือเอามา train เอง train ไปทำงานไปด้วยนะคะ ไม่ใช่เหมือนเมืองไทย เลยอยากจะบอกว่า มาตรฐานที่เมืองไทยเนี่ยเรียกว่า อยากใช้คำว่าสูงกว่านะ เพราะว่าณตอนนี้แอนทำงานมา เข้าเดือนที่ 8 สิ่งที่ทำก็คือตอนนี้เนี่ยด้วยความว่าไม่ได้มีประสบการณ์ใช่ไหมคะ ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อน ก็มาทำงานเป็นพยาบาล อยู่กับฟลอร์ ทำงานเหมือนเป็น technician คนหนึ่ง แต่ว่าได้ตรวจคนไข้เอง แล้วก็บันทึกทุกอย่างเองกับคนไข้ที่เราทำอยู่ในแต่ละวัน ที่ทำงานเป็นยังไง ก็ เหมือนเมืองไทยอะนะคะ มันก็มีทั้งคนที่ดีแล้วคนที่ไม่ดี คนที่โคตรขี้เกียจ คือเบื่อมันนะคะ เบื่อมาก แต่ก็คือแบบ ก็มันเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น ว่าคนหนึ่งก็กระทบคนหนึ่ง แถมถามว่าเขารู้สึกอะไรไหม ก็คงไม่รู้สึกนะคะ เอาละ โม้อะไรต่อดี อ้อ เดี๋ยวเรื่องจะยาว วันนี้เลยแบบขอแค่เป็นเหมือนกับแบบเป็น episode แรกดีไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันต่อว่าชีวิตพยาบาลที่นี่เนี่ยเป็นยังไง คราวหลังจะมีแบบเขียนสคริปต์คร่าวๆว่าวันนี้จะพูดเรื่องอะไรแล้วกัน วันนี้ก็แค่มาแนะนำให้ฟังก่อนว่า โอเค การไปทำงานเริ่มต้นก็คือจะไปทำงานตีห้า คนไข้นั่งเก้าอี้คนแรกก็อยู่ที่6โมงเช้า แล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะห่างกันไป ประมาณ 20 นาทีนะคะ 6โมง 6โมง20 6โมง40 แล้วก็7โมงเช้านะคะ คนไข้แต่ละคนก็จะมีอย่างที่เรารู้กัน ก็จะมีตั้งแต่ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมง คนที่นานที่สุดนะ รู้สึกมี 4 ชั่วโมงครึ่ง คือนั่งกันจนรากงอกนะคะ ที่ทำงานเป็นยังไง ก็จะมีอีกหนึ่ง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ อีกหนึ่งตำแหน่งที่จะต้องทำคือเป็น technician ใช่ไหมคะ technician เนี่ยจะเป็นคนมาเปิดคลินิก เปิดคลินิกคือทำอะไร ก็จะมาเดินเปิดเครื่อง ตึ๊ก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  ไล่มันไป 21 เครื่อง อย่างที่บอกมี 21 เครื่องใช่ไหมคะ ก็ turn power on นะคะ แล้วก็ไปทำ acid ไปทำ bicarb ก็แค่นั้น ฟังดูเหมือนแค่นั้น จริงๆแล้วคือมันเยอะมาก ถ้าคนที่ทำงานไตเทียมมาจะรู้ว่า เราใช้เวลาเยอะมากกับการที่อยู่ในห้อง ที่จะต้องทำน้ำขึ้นมานะคะ ต้องผสม bicarb ทำ acid นู่นนี่นั่น แล้วคนที่ เป็น technician หรือเป็นพยาบาล หรือแม้กระทั่งเป็น charge nurse ก็จะมาทำงานตอนตีห้า เราก็จะเริ่มเลยค่ะ มาถึงก็จะแบบไม่พูดไม่จา คนอื่นก็จะพูดกันบ้างนะ แต่คือแอนแบบไม่ได้ค่ะ concentrate มาก ก็มีเครื่องลักษณะของที่ทำงานจะเป็น เทียบให้ฟัง เป็นเหมือนแบบ สี่เหลี่ยมเล็กๆ แบ่งย่อยมาจาก 21 เตียงที่บอกนะคะ เอาเป็นว่าเป็น 20 เตียง เพราะ1ที่นั่งเนี่ย มันเป็นห้อง isolation ก็จะเป็น 1 เขาเรียกว่า 1 pod ก็จะมีคนไข้ 1 2 3 4 นั่งแบบว่าหันหน้าประจันกันนะคะ นี่ก็คือ1งานที่อาจจะต้องทำ คือจะมีคนไข้ 1 shift เนี่ย 4 คน ก็จะแล้วแต่วัน วันนั้นจะได้เต็ม 4 คนไหม หรือว่าวันนั้นจะได้ 3 ได้ 2 ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้มาหรือเปล่า คนไข้เข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า หรืออาจจะได้ 5 ถ้าวันนั้นได้ pod ที่อยู่ติดกันกับห้อง isolation นะคะ เอาอะไรอีกดีแค่คร่าวๆ ถามว่าสนุกไหม คือเป็นความฝันว่าอยากทำพยาบาลไตเทียมไง แต่ว่าก็อย่างที่รู้กัน ถ้าแบบเป็นพยาบาลอยู่เมืองไทยก็จะรู้เนาะว่าเอาเข้าจริงเนี่ย คือมันยากกับการที่จะไปเป็นพยาบาลไตเทียม คือคุณจะต้องไปสอบข้อเขียนใช่ไหมคะ สอบผ่านหรือเปล่า สอบผ่านเสร็จแล้วไงต่อ ต้องไปสอบสัมภาษณ์อีกใช่ไหม เสร็จแล้ว สามารถไหมล่ะ ไปนั่งเรียนหนังสือ 6 เดือน โอเค ถ้าแบบว่าได้ทุนไปหรือว่าถ้ามีเงินเก็บก็สบายไปใช่ไหมคะ ก็ไปเรียน แล้วถามว่าไปเรียนแล้วเป็นยังไง มันไม่ใช่มีแต่ค่าเทอม ค่าเทอมเท่าที่รู้ อันนี้คือแบบเมามาเยอะ ด้วยความว่าตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่มต้นจะเป็นพยาบาลไตเทียมใช่ไหมคะ ก็แบบทำความรู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้น ก็เขาบอกกันว่าก็ค่าเทอมก็ค่าเทอมไหมอะ ค่าเรียนละกัน ก็หลายหมื่น 5-6 หมื่น แถมไอ้6เดือนนั้นน่ะ ก็จะมีค่าอะไรอีก ค่าที่พัก เพราะไม่ได้อยู่แถวบ้าน ค่ากิน ค่าเดินทาง ค่าหนังสือ แถมเสร็จแล้วคือแบบเรียนจบต้องสอบใช่ไหมคะ แล้วถึงจะแบบมีแบบใบประกาศเพื่อที่จะแบบไปสมัครงานว่าโอเค เราจบคอร์สนะ เป็นพยาบาลไตเทียมแล้วไปหางานทำ นั่นคือสิ่งที่แตกต่างมากสำหรับพยาบาลไตเทียมที่นี่ แอนทำงานไตเทียมอยู่กับบริษัท ไม่ได้อยู่กับโรงพยาบาลอย่างที่บอกไปตอนเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็น training course อยู่ที่ประมาณ 3 เดือน ช่วง 3 เดือนนั้นเนี่ยก็จะเป็นไป train ที่ training center ก็จะเป็นเหมือนแบบด้วยความว่ามันมีอยู่ทั่วประเทศใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแต่ละ location ที่แอนไปเนี่ยจะต้องไปขับรถไปตอนเช้าประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปก็จะไปนั่งเรียน พื้นฐานทั่วไปเหมือนกับแบบว่าบริษัทเริ่มต้นมายังไง ทำอะไรบ้าง การที่จะทำให้ปลอดภัยต้องเป็นยังไง ถ้าเกิดไอ้นี่ขึ้นไอ้นั่นขึ้นจะต้องแจ้งใครอะไรอย่างนี้ กฎหมายช่วยเหลือยังไง สอนกันแม้กระทั่งว่าจะขับรถให้มาทำงานยังไงให้ปลอดภัย ต้องเช็คเครื่องคือแบบ อยากจะบ้าตาย คือมันไม่ได้เอาไปใช้แบบจริงๆอ่ะนึกออกไหมคะ คือเรามาทำงานเนี่ยเราต้องทำกับเครื่องทำกับคนไข้ใช่ไหมคะก็ทนฟังไป เราก็จะแบบต้องเรียนหนังสือ แล้วก็จะมีว่าโอเค คนไข้ทำไมถึงต้องมาล้างไตเกิดอะไรขึ้นอ๋อลืมบอก พยาบาลไตเทียมอย่างแอนที่อเมริกามีแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ คือประเภท chronic disease แล้วก็ acute ที่เมืองไทยคือพยาบาลไตเทียม1คนทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าอย่างของแอนเนี่ยคือแอนจะอยู่ที่คลินิก จะเป็นลักษณะของคนไข้ที่ รู้แหละว่าชีวิตนี้กูเนี่ยจะต้องล้างไตไปเรื่อยๆ อาจจะจนตาย หรืออาจจะแบบ one day แล้วแบบ regain function ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องล้างไตอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นลักษณะของคนไข้ที่ค่อนข้างที่จะแบบ Stable เราจะค่อนข้างรู้จักกับคนไข้ดีว่าคนไข้คนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีความดันสูง คนไข้คนนี้จะเป็นคนที่มีความดันต่ำเป็นเรื่องปกติ คนไข้คนนี้จะแบบวูบบ่อยอะไรอย่างนี้ เราก็จะแบบ เรียกว่าค่อนข้างที่จะเป็นรูทีนในการทำงาน ในขณะที่จะเป็นพยาบาล acute เท่าที่เคยคุยมา ก็คือเขาจะไปแบบ rotate ตาม โรงพยาบาลในเขตเขานะคะ วันนี้อาจจะไปทำงานที่นี่ วันนี้อาจจะไปทำงานสาขานี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยมีชั้น unit นั้นเลยไหมสำหรับล้างไต หรือว่าต้องไปทำตามแบบ ICU ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทราบมาว่าเงินดีกว่านะคะ แต่ก็ประสบการณ์ยังไม่มีค่ะ ก็ทำแค่นี้ไปก่อน เอาละ เดี๋ยวจะยาวไปรอบหน้ามาคุยกันใหม่ แล้วก็จะได้เล่าให้ฟังว่าความสนุกสนานของที่ทำงานเป็นยังไงบ้าง อาชีพในฝันนะ เคยคิดว่าอยากทำนะคะ แต่ก็อย่างที่บอก เขาเลือกคนเยอะที่เมืองไทย ที่นี่ยังเลือกไม่เท่า ก็เลยโชคดี ได้ทำงานตั้งแต่ เข้าน่าจะแบบเพิ่งเข้าเดือนที่2หลังจากสอบใบประกอบได้ มีความสุขไหม มองแต่ในด้านที่ดีค่ะ แล้วจะได้มีความสุข สิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องมอง มองข้ามมันไปค่ะ แล้วเราจะได้ทำงานอยู่ในโลกใบนี้ได้ อย่างมีความสุขนะคะ ไว้คุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ